คุณกำลังรับฟัง Story at Night
ลิขิตฟ้าหวนคืนบัลลังก์ ตอนที่ 6 ก่อนพายุเยือน
เราหยุดพักสักครู่ได้ไหม
ได้เจ้าค่ะ ทางข้างหน้ามีเพิงพักสำหรับนักเดินทาง
แม่หญิง
อ๋อ
เจ้าเป็นใคร
เรียกข้าว่าอยู่ซีก็เพียงพอแล้ว
เราไว้ใจผู้ชายคนนี้ไม่ได้นะเจ้าค่ะ
โรงเตี๊ยมชั้นดีต้องเรือนไผ่เงินเท่านั้น
ขอบคุณค่ะ
คุณหนู
พวกท่านนอนให้สบายเถิด เจ้าม้าตัวนี้ข้าดูแลต่อเอง
อืมเอ้ย
เสียงนกน้อยขับขานปลุกลี่ชิงลี่ลุกขึ้นจากนิทรา เธอป้องปากหาวและยกแขนบิดขี้เกียจขับไล่ความเหนื่อยล้า แม้ได้นอนเพียงไม่กี่ชั่วยาม แต่ร่างกายกลับรู้สึกสดชื่น คงเป็นเพราะอากาศอันบริสุทธิ์ หรือไม่ก็คงมาจากเสียงใสจากนกน้อยบริเวณริมหน้าต่างโรงเตี๊ยม หญิงสาวเริ่มบรรจงใช้มือจัดแจงเส้นผมยาวให้เป็นระเบียบระหว่างรอหนิงอันลุกขึ้นจากนิทราฝัน
คุณหนู ตื่นแล้วเหรอเจ้าคะ หนิงอัน ยังรู้สึกมึนๆอยู่เลย
บ่าวหญิงรู้สึกตัวทันทีที่คุณหนูของตนลุกขึ้นจากที่นอน ลี่ชิงลี่หันมาด้วยรอยยิ้มอันสดใส ราวกับความกังวลทั้งหมดได้ถูกปัดเป่าจางหายไปจนหมดสิ้น
หนิงอันนอนต่อเธอะ พอดีฉันได้ยินเสียงนกตัวเล็กๆมาปลุกน่ะ
ลี่ชิงลี่ขยับไปเตรียมลุกขึ้นแต่งตัว เมื่อเห็นว่าคุณหนูผู้สูงศักดิ์ลุกขึ้นมาพร้อมแล้ว มีหรือที่บ่าวหญิงจะมัวนอนเกียจคร้านหนิงอันหยิบผ้ามารัดโพกผมของเธอเดินเข้ามาช่วยคุณหนูผลัดเปลี่ยนชุด
คุณหนูอยากเช็ดตัวอาบน้ำหรือไม่เจ้าคะ ถ้าเกิดแค่น้ำอุ่นชุบน้ำข้าน่าจะไปขอจากโรงเตี๊ยมได้
ผิวพรรณของลี่ชิงลี่มิได้หมองคล้ำแม้ผ่านลมหนาวจากพงไพร มิหนำซ้ำยังดูหอมนุ่มเนียนเสมือนเพิ่งได้อาบน้ำมาไม่นาน ด้วยเหตุนี้การเช็ดตัวอาบน้ำจะเป็นการรบกวนเวลาเดินทางเสียเปล่าด้วยซ้ำ แม้เธออาจเป็นกำลังได้เพียงน้อยนิด เธอก็ไม่ต้องการเป็นตัวถ่วงให้คนอื่นตลอดไป
ไม่เป็นไรหรอก หากท่านจงเฟินมาถึงแต่รุ่งสาง เราจะมาเสียเวลาเพราะมัวแต่อาบน้ำไม่ได้
เมื่อคุณหนูพูดดังนั้นหนิงอันจึงจัดเตรียมชุดให้ และลงมือเก็บสัมภาระให้พร้อมเคลื่อนย้ายตลอดเวลา แสงอาทิตย์สาดแสงแรงขึ้น ดังเครื่องหมายบ่งบอกว่า เวลาเคลื่อนคล้อยไปมากเพียงใดแล้ว
เฮียเกาเหลาเนื้อสองข้าวสวยหนึ่งนะ
สองสาวงามเดินลงจากบันไดไม้ชั้นสองมาถึงห้องอาหารชั้นหนึ่งซึ่งตกแต่งอย่างเรียบง่าย
ไอ้เฮียเฮียเอาหมันโถนะแล้วก็กับข้าวสามอย่าง ให้ไวนะหิวมากเลยเนี่ย โอ้ย ชักช้าจริงเลยเฮียเนี่ย
กลิ่นอาหารหอมหวนช่วยกระตุ้นความอยากอาหารในตัว
รอก็นาน
เซียวเอ้อเก็บตังค์ด้วย
ลี่ชิงลี่ลอบกลืนน้ำลายลงลำคอ กระเพาะอาหารอันว่างเปล่าเริ่มส่งเสียงครึกครักอยู่ภายใน
หนิงอันเราพกเงินมาพอไหม
ลี่ชิงลี่กระซิบให้พอได้ยินกันเพียงสองคนหนิงอันเบี่ยงตัวหลบในมุมอับ แอบหยิบถุงเงินออกจากอกเสื้อพร้อมรอยยิ้มอันแสนเบิกบานใจ
มีพอแน่นอนเจ้าค่ะ
บ่าวหญิงทำหน้าที่ได้อย่างครบเครื่องครอบจักรวาล จนลี่ชิงลี่อดนึกมิได้ ว่าในอกเสื้อของเธอจะต้องเป็นกระเป๋าวิเศษที่มีทุกอย่างเก็บเอาไว้เป็นแน่
คุณหนูไปนั่งรอที่โต๊ะได้เลย เดี๋ยวหนิงอันหยิบสำรับอาหารมาให้เจ้าค่ะ
ลี่ชิงลี่พยักหน้าให้กับความรอบคอบของหนิงอัน เธอตรงไปจัดท่านั่งบนโต๊ะซึ่งติดริมหน้าต่างไม้ ตอนนี้ ยังไม่เห็นวี่แววของจงเฟิน เธอคิดว่านั่งในตำแหน่งนี้ จะช่วยให้มองหาอีกฝ่ายได้ง่ายขึ้นสักนิดก็ยังดี
ตื่นแต่เช้าเชียวนะแม่หญิงชิงลี่ หากท่านยังเพลียอยู่ จะนอนต่อก็ยังได้นะ
น้ำเสียงสดใสติดกระล่อนชวนฝันดังทักลีชิงลี่ภายในชั่วอึดใจหลังเธอย่อนกายนั่งมองหาจงเฟิน อยู่สี่ยิ้มจนดวงตาเป็นเส้นขีด แล้วสะบัดชายเสื้อนั่งลงข้างลีชิงลี่แทบจะทันที โดยข้ามขั้นตอนการขออนุญาตอย่างรวดเร็ว
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านอยู่ซี เช้านี้ข้าตื่นมารู้สึกสดชื่นมากๆเลย ต้องขอบคุณท่านจริงๆสำหรับการแนะนำโรงเตี๊ยมแสนวิเศษให้กับพวกเรา
ลี่ชิงลี่โค้งศีรษะเป็นการขอบคุณและแสดงความนอบน้อม
โอ้ย สวยจังเลยเนาะ
นั่นสินั่นสิ สวยจังเลย
รอยยิ้มอ่อนหวานขับริมฝีปากยกขึ้นให้เครื่องหน้าสละสลวยยิ่งดูหวานกระชากวิญญาณบรรดาบุรุษในโรงเตี๊ยมได้แทบทุกราย
โอ้โหยังแจ่มเลยคนนั้นน่ะ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเบาโหน้ำลายไหลแล้วนะ
ตายแล้วเหมือนข้าตอนสาวๆเดะเลยอ่ะ
นี่ เจ้าดูตัวนั้นสิ
ไม่เว้นกระทั่งอยู่สี่ต้องเอามือมากุมหน้าอกของตนราวกับได้รับพิษรักตรงขั้วหัวใจ
อืมสวยอ่ะ
แม่หญิงชิงลี่ ท่าน ยิ้มให้ข้าน้อยเช่นนี้ มิปราณีดวงใจดวงน้อยของอยู่ซีเลยนะขอรับ
ชายหนุ่มขยับใกล้จนเกือบแตะโดนแขน
อรุณสวัสดิ์เจ้าค่ะ ท่านอยู่สิ
ขณะนั้นเองเสียงชามอาหารก็กระแทกลงบนโต๊ะแรงจนสำรับอาหารแทบจะกระเด็นออกจากภาชนะเรียกให้หนุ่มเจ้าสำราญหันกลับมาที่ต้นเสียง พบเจอกับบ่าวหญิงผู้กำลังปั้นหน้าดุจอสูรจ้องเขม็ง เป็นไหนว่ากำลังขู่ขับไล่แมลงหวี่แมลงวันออกจากลี่ชิงลี่
หากมิเป็นการรบกวน ข้าน้อยขอนั่งตรงนั้น ส่วนท่านมานั่งสบายๆตรงนี้ได้เลยเจ้าค่ะ
หนิงอันกระแทกเสียงดึงเก้าอี้อีกตัวให้เจินอยู่ซี น้ำเสียงของบ่าวหญิงน่ากลัวจนแม้แต่ชิงลี่ก็รู้สึกเสียวสันหลังไม่กล้าขัดใจ อยู่ซีกระอักกระอ่วนใจอยู่ครู่หนึ่ง
เข้าใจแล้ว
จึงยอมย้ายตนไปนั่งอีกทางเพราะไม่อยากมีปัญหาหนิงอันรีบนั่งจัดชุดอาหารเช้าให้คุณหนูลี่ชิงลี่ โดยไม่สนใจอยู่สี่ ราวกับเขาไม่มีตัวตนเป็นอากาศธาตุเพียงเท่านั้น
ขอบคุณนะหนิงอัน เจ้านี่คือ
ข้าวต้มเนื้อไก่เจ้าค่ะ
ลี่ชิงลี่มองชามข้าวต้มใส่น้ำตรงหน้า มีชิ้นเนื้อลอยอยู่ด้านใน และมีกลิ่นหอมโชยแตะจมูก
ส่วนนี้คือชุดผักดอง กินคู่กันได้เลยนะเจ้าค่ะ
หนิงอันเริ่มลงมือรับประทานอาหารอย่างรวดเร็ว ส่วนลี่ชิงลี่ก็เริ่มรับประทานด้วยทันที
อืม
อยู่สี่เห็นอาหารมื้อแรกดูขาดเนื้อสัตว์ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสำคัญ อีกทั้งช่วยทำให้อิ่มท้อง จึงยกมือเรียกเสี่ยวเอ้อประจำร้านอาหาร เด็กหนุ่มในชุดสีขาวน้ำตาลผูกผ้ากันเปื้อน รีบตรงมาหาถึงโต๊ะ พร้อมแสดงกิริยามารยาทอ่อนน้อม
ขอรับคุณชายอยู่ซี
เรียกชื่ออยู่สี่อย่างชัดเจน จนหนิงอันขมวดคิ้ว ลี่ชิงลี่ซึ่งทราบดีอยู่แล้วว่าแท้จริงนั้นอยู่สี่คือลูกชายหัวหน้าหมู่บ้าน จึงไม่ได้แสดงสีหน้าแปลกใจออกมา
เช้านี้รับอะไรดีขอรับ
อย่าเรียกข้าว่าคุณชายสิ
เธอเคี้ยวข้าวต้มอยู่ในปาก ขยับแก้มกลมใสทีละนิดอย่างสุภาพ ขณะจ้องมองอยู่ซีพูดคุยกับเสี่ยวเอ้อด้วยคารมคมคาย
<coughs> น้องชายไม่ต้องสุภาพกับข้าหรอก ทำตัวตามสบายเถิด
อยู่ซีพูดอย่างถ่อมตน ราวกับมิต้องการเปิดเผยฐานะที่แท้จริงให้สองสาวรับทราบ
หาไม่ได้หาไม่ได้ คุณชายอยู่ซีเป็นคนสำคัญในหมู่บ้าน ข้าน้อยต้องให้การต้อนรับคุณชายอย่างดีอยู่แล้วขอรับ
แม้อยู่ซีจะพยายามทำตนให้กลมกลืนไปกับปุถุชนคนธรรมดา เหล่าชาวบ้านกลับไม่ช่วยกันเลย หนำซ้ำยังพูดเยินยอคุณชายอย่างออกหน้าออกตา
น้องชาย เราเข้าเรื่องดีกว่า วันนี้พ่อครัวมือดีมีอาหารพิเศษอะไร ข้าอยากชิมเสียหน่อยว่าฝีมือยอดคนครัวแห่งหมู่บ้านชีเป่า ยังดีเลื่องชื่อระบือนามเช่นเดิมหรือไม่
ชายหนุ่มรีบเปลี่ยนเรื่อง วกกลับเข้ามาในประเด็นอาหารเลิศรสแทน
ส่วนเรื่องเงินไม่ต้องเป็นห่วง ข้าขอเลี้ยงให้สาวงามทั้งสองท่านนี้ไปด้วยเลย
อยู่สี่ส่งยิ้มขยิบตาให้หลี่ชิงลี่ อวดน้ำใจกว้างมหาศาลปานผืนสมุทรหวังให้คุณหนูผู้เลอโฉมประทับใจ หากตอนนี้ ใจของหลี่ชิงลี่กลับลอยละล่องออกไปถึงบุรุษคนอื่น จนไม่ทันสังเกตจุดประสงค์แอบแฝงได้ทัน
น้ำใจของท่านข้าซาบซึ้งยิ่งนัก
ลี่ชิงลี่พูดออกไปตามมารยาท ส่วนหนิงอันก็โค้งคำนับให้ แม้จะไม่ชอบใจเท่าใดนัก เพราะอยู่สี่ตั้งใจทำเพื่อหวังพราวเสน่ห์ใส่คุณหนูลี่ชิงลี่ แต่พอคิดบวกลบความคุ้มค่า สำรองเงินเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ คงดีกว่าใช้ฟุ่มเฟือยจนร่อยหรอตั้งแต่แรก
กะแล้วเชียวว่าตบตาคุณชายอยู่ซีมิได้
เสี่ยวเออก้มลงมาแอบกระซิบให้พอได้ยินกันแค่ในโต๊ะอาหาร
แม้ช่วงนี้สถานการณ์สงครามกับแคว้นฉูจะคุกรุ่นจนมีคำสั่งให้ทุกหมู่บ้านต้องส่งผักหมูไก่เป็นเสบียงเข้ากองทัพจนแทบเกลี้ยงโรงนา พวกเราก็แอบสำรองเนื้อสุกรอ้วนพีเอาไว้จำนวนหนึ่งเลยขอรับ
เสี่ยวเออพูดด้วยแววตาเป็นประกายวิบวับ ลี่ชิงลี่ได้ยินเรื่องสงครามเข้ามา เธอก็เริ่มวิตกขึ้นเล็กน้อย ในหัวกำลังเริ่มเชื่อมโยงสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเข้าหากันทีละนิด
เอาเนื้อชั้นเลิศนั่นมาเลย ปรุงอย่างดี อย่าให้เสียชื่อพ่อครัวผู้เก่งกาจ
อยู่สี่พูดด้วยรอยยิ้ม เสี่ยวเออได้ยินคำสั่งก็ตรงดิ่งไปหาพ่อครัว ชายหนุ่มยิ้มร่าหลังได้เลี้ยงทั้งอาหารและที่พักให้สองสาวได้สำเร็จลุล่วง
ไม่ต้องเกรงใจหรอกแม่หญิง ข้าอยากช่วยเหลือท่านจริงๆ หากมีสิ่งใดสงสัยยังไม่คลายใจในตัวข้าก็ถามมาเถิด
เพื่อซื้อใจสตรีทั้งสอง อยู่ซีจึงเลือกหนทางแห่งความซื่อตรงแทน เขาจ้องมองดวงตาหวานซึ้งของลี่ชิงลี่สลับกับดวงตาไม่ไว้วางใจของหนิงอัน ลี่ชิงลี่วางตะเกียบไม้ลงที่ขอบภาชนะ
เช่นนั้นยายท่านต้องทำเป็นปิดบังสถานะที่แท้จริงของตนด้วย
คำถามของเธอเป็นหมัดตรงซัดเข้ากลางประเด็นที่สงสัยมาตั้งแต่ขณะเดินเข้าหมู่บ้านชีเป่า หากไม่ใช่เพราะลอบได้ยินยามหน้าหมู่บ้านเรียก การปฏิบัติตนของชาวบ้านในละแวกนี้ต่อตัวของยูซีก็ผิดแปลกแตกต่างออกไปอย่างเห็นได้ชัด ราวกับว่ายูซีเป็นคนสำคัญสำหรับพวกเขา ไม่เพียงจะได้รับการตอบรับอย่างเป็นกันเอง ยังรวมไปถึงความไว้เนื้อเชื่อใจปานสหายสนิท
ดวงตาของแม่หญิงชิงลี่ช่างเฉียบแหลมนัก แม่หญิงก็เช่นกัน เพราะมีเป้าหมายบางอย่างจึงไม่ประกาศแซ่ของท่านใช่หรือไม่
ชายหนุ่มยกยิ้มขึ้น หันมาสบดวงตาของลีชิงลี่ อยู่ซีกำลังใช้คำพูดของลีชิงลี่กลับมายอกย้อนให้ฉุกคิด ก็เป็นไปตามที่เขาว่าเพราะพวกเธอสองคนยังปกปิดความจริงบางส่วนเพื่อความปลอดภัยเช่นกัน
นี่ อย่ามาพูดจาละลาบละลวงเช่นนี้ ท่านไม่ใช่เหรอ ที่ให้คุณหนูถามท่านก่อนเอง
หนิงอันสิ้นความอดทนจนต้องรีบเปิดปากขึ้นเพื่อปกป้องลีชิงลี่ หากเป็นในยามปกติคุณหนูผู้ชาญฉลาดคงมิพลาดตกหลุมพรางคำถามหลอกล่อเช่นนี้ง่ายๆ ทว่าหลังลีชิงลี่ตกน้ำและสูญเสียความทรงจำ คุณหนูของเธอก็อ่อนไหวและบอบบางปานตุ๊กตาแก้ว เมื่อนั้นลีชิงลี่พลันกระจ่าง เป็นเพราะอยู่ซีต้องการรู้ความจริงของเธอกับหนิงอัน จึงได้มอบข้อเสนอเป็นความลับของตน ไม่นึกเลยว่าการล่วงรู้ความลับย่อมต้องมีความจริงไปแลกเปลี่ยนจึงเสมอภาคเท่าเทียม ดังคำพูดที่ว่าไม่มีสิ่งใดได้มาโดยง่าย
ชมพูไพลินเอ้ย ถ้าเกิดยังไร้เดียงสาต่อไป ก็คงโดนใครต่อใครเขาหลอกเอา
หญิงสาวนึกตำหนิตนเองในใจ หากยังคงสีหน้าสงบนิ่งเอาไว้ ยิ้มสู้กลับวาจาคมคายโดยไม่ร้อนรนเช่นบ่าวหญิงของตน
ต้องขออภัยจริงๆ ที่ข้าพูดล่วงเกินสถานะของท่าน ท่านก็มีเหตุผลของท่าน ทั้งข้าและหนิงอันก็ด้วย น้ำใจของท่านช่างกว้างใหญ่ พวกข้ารับไว้ก็ไม่รู้จะตอบแทนอย่างไรหมด
ลี่ชิงลี่เลือกหนทางตอบกลับด้วยความนอบน้อมและยกมือประสานโค้งศีรษะให้จนหนิงอัน ต้องจิกตาใส่อยู่ซีไปอีกหลายครั้ง
พอเถิดแม่หญิงชิงลี่ อันที่จริงเรื่องราวของข้ามันก็มิใช่ความลับอันใด ท่านคงสังเกตเห็นในที่สุด แต่สำหรับข้าน้อย ตำแหน่งบุตรชายสองของหัวหน้าหมู่บ้านชีเป่า มันไร้ความหมายไปนานนมแล้ว
อยู่ซีประสานมือคำนับกลับพร้อมทั้งบอกความจริงออกมา เขายอมเปิดเผยกระทั่งไพ่บนมือจนหมดทุกใบโดยไม่หวังให้ลีชิงลี่บอกความลับแลกเปลี่ยนด้วยซ้ำ
ท่านเป็น
หนิงอันเป็นคนที่แปลกใจจนตาโตเกือบเท่าไข่ห่าน เธอกรอกลูกตามองบุรุษในชุดสีครามเข้มขลิบด้วยลวดลายคลื่นน้ำอีกหลายครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าได้ยินไม่ผิด
ท่านเป็น ลูกชายหัวหน้าหมู่บ้านชีเป่าแห่งนี้เหรอเจ้าคะ
ใช่แล้วแม่หญิงหนิงอัน
เออเออ
บ่าวหญิงหน้าซีด เธอพูดจาค่อนแคะแขวะอยู่สี่มาหลายประโยค ไหนจะพยายามกันเขาออกจากคุณหนูลีชิงลี่อีก เห็นทีคงถูกอยู่สี่คิดบัญชีเอาคืนแน่
ข้ามีนามว่าเจินอยู่ซี โปรดเรียกว่าอยู่ซีก็เพียงพอแล้ว
เออเออ
ไม่ต้องสุภาพกับข้าไป เพราะข้าก็ออกพเนจร ทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนแรมปี ไม่มีหน้ากลับมาสืบทอดบริหารหมู่บ้านต่อหรอก ที่สำคัญ ท่านพ่อกับข้าก็ไม่ลงรอยกันด้วย
ยามพูดถึงบิดา ดวงตาสงบราวกับมหาสมุทรของเขา คล้ายมีเกลียวคลื่นใหญ่ซัดสาดเข้าชายฝั่ง ลี่ชิงลี่สังเกตเห็นความผิดปกตินั้น แต่ก็ไม่กล้าเปิดปากถาม
แปลกออกนะเจ้าคะ หากเป็นบุตรชายหัวหน้าหมู่บ้าน ท่านก็คงมีชีวิตที่ดี ทำไมถึงต้องออกพเนจรด้วย
หนิงอันไม่แคล้วเลิกสงสัย อยู่สี่ก็มิได้ถือสาในความอยากรู้ของหนิงอัน เห็นเป็นโอกาสดีได้เปิดใจจนหมด
หมู่บ้านชีเป่าไม่ได้ร่ำรวยนักหรอก เพราะเป็นหมู่บ้านทางผ่าน มักเป็นที่มองข้าม พอปลูกพืชทำไร่ตามฤดูกาล ผลผลิตก็ไม่ได้โดดเด่น แถมเป็นเนินเขา ทำไร่เลี้ยงสัตว์ลำบาก มีแค่พอกิน พอเลี้ยงแขกที่แวะพักแวะหลับนอนชั่วคราวเท่านั้น
เจินอยู่สี่อธิบายโดยไม่ปิดบัง สำหรับเขาหมู่บ้านชีเป่ามีแต่ความเงียบสงบออกไปทางน่าเบื่อ
ส่วนข้าก็ไม่ใช่ลูกที่ดีในสายตาพ่อสักเท่าไหร่
อาหารจานเด็ดที่สั่งมาแล้วขอรับ
บทสนทนาถูกตัดจบลงด้วยเสียงของเสี่ยวเออที่มาพร้อมจานเนื้อหมูผัดซอสวางลงบนโต๊ะ กลิ่นเนื้อผัดหอมกรุ่นทำให้ทุกคนบนโต๊ะย้ายความสนใจอย่างรวดเร็ว ผลัดกันคีบผลัดกันชิมไปมาไม่นาน ก้อนเนื้อทุกชิ้นก็ตกลงกระเพาะอาหารจนอิ่มตื้อ ลี่ชิงลี่ยกน้ำชาขึ้นจิบล้างปาก พระอาทิตย์ใกล้ขึ้นเหนือศีรษะก็ยังไร้วี่แววของจงเฟิน
ได้ เจ้าได้ยินเรื่องฮ่องเต้องค์ใหม่แล้วใช่หรือไม่
ข้ารู้ข้ารู้
ระหว่างนั่งรอ ชาวบ้านที่ผ่านไปมาก็พูดถึงราชวงศ์หลินอย่างออกรส
หลังฮ่องเต้เฉียนสิ้นวาสนา ทางสำนักพระราชวังก็เร่งแต่งตั้งองค์ชายชางขึ้นครองราชย์ทันที
คงเพราะแคว้นหลินอยู่ในภาวะสงครามนั่นแหละถึงได้ต้องรีบ แต่ที่ข้าสงสัย ทำไมองค์ชายชางทั้งที่เป็นราชโอรสองค์แรกกลับไม่ได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้ก่อนองค์ชายเฉวียนกัน
อันนี้ข้าก็ไม่แน่ใจ ได้ยินว่าเป็นคำสั่งของฮ่องเต้เหลียนชุนจินก่อนท่านจะสิ้นพระชนม์เสียอีก
ไม่ว่าจะอยู่ในยุคสมัยใด ผู้คนก็ชื่นชอบนินทาถึงเรื่องราวในวังอยู่เสมอ เพราะความจริงไม่ถูกเปิดเผย ก็พากันคาดเดาไปต่างๆนานา ไม่แน่ว่าข้อมูลพวกนั้นอาจจะสำคัญกับเธอในอนาคตก็เป็นได้
ได้ยินว่าเป็นคำสั่งของฮ่องเต้เหลียนชุนจินก่อนท่านจะสิ้นพระชนม์เสียอีก
ชิงลี่ ข้ามาแล้ว
ใครแฟนนิยายต้องห้ามพลาด เพราะช่อง Story at Night เปิดให้สมัครสมาชิกแบบ Exclusive แล้ววันนี้ สำหรับสมาชิกเท่านั้นที่จะได้รับสิทธิพิเศษก่อนใคร Exclusive ขนาดไหนไปดูกันเลย ได้ฟังนิยายใหม่ๆก่อนใคร มีตราสัญลักษณ์ของช่องเอาไว้ประดับสวยๆเวลาคอมเมนต์ ได้สติกเกอร์ที่น่ารักน่ารักเอาไว้คอมเมนต์กันแบบได้อารมณ์มากขึ้น ลุ้นรับของรางวัลสุด Exclusive สำหรับสมาชิกเท่านั้น และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายที่จะตามมาในอนาคต สมัครเป็นสมาชิกชาว Story at Night กับเราเพียง 80 บาทต่อเดือนเท่านั้น อย่ารอช้า คลิกสมัครตรงนี้เลย